วันนี้นะครับเนื่องจากกระแสของ Bitcoin Spot ETF กำลังจะมานะครับ แล้วเหรียญในเครือข่ายไหนจะบูมมั่ง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
COIN NEWS MOON
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับสำหรับวันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของ Spot Bitcoin ETF กำลังจะมานะครับ ฉะนั้นคุณควรจะเก็บในกลุ่มของเหรียญไหนบ้างนะครับ ที่น่าสนใจในตอนนี้ จริงๆเนี่ยมันก็จะมีโจทย์อยู่แหละนะครับ อย่างเช่น Baby Doge เนี่ย เราก็ยังไม่เห็นมันมีราคาขยับเนาะนะครับ เพราะธรรมดาเนี่ยมันจะขยับตอนช่วงมกราใช่ไหมนะครับ แต่เดี๋ยวมันจะน่าจะหลังจาก Bitcoin Spot ETF อะถ้าผ่านนะครับ แล้วก็ไม่แล้วหรือว่าถ้าเกิดไม่ผ่านแล้วมันมีกระแสอะไรขึ้นมา แล้วทำให้ตลาดมันเป็น bull market จริง ๆ นะครับ หรือเป็น bull ระยะสั้นเนี่ย ก็น่าสนใจนะครับว่า Baby Doge เนี่ยก็จะเป็นเต็งหนึ่งอยู่แล้ว แต่พวกเต็ง2เต็ง3เต็ง4นะครับ หลายคนก็จะอาจจะไปมองพวกเหรียญมีมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เราก็ต้องโฟกัสให้แคบกว่านั้นนะครับ ก่อนอื่นนะผมขอโปรโมทนะครับ1คือกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดอยากจะสะสมพวกเหรียญต้นน้ำนะครับ อันนี้ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ฝาก Luna Classic 5-8% ต่อวันนะครับ แล้วก็ย้ำนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมันมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าเขาให้เป็นเดือนนะครับ ในไอ้ reference นะครับ ในที่ก่อนที่เขาจะทำสัญญาการฝากคือต่อวันจริงๆนะครับ แต่ระยะเวลาการให้เนี่ยอาจจะเป็น 3 วันทีหรือ 4 วันทีแต่คิดต่อวันนะครับ ก็ใครเคยฝากแล้ว ผมก็เคยฝากแล้วอย่าง Baby Doge เนี่ยนะครับ รวมถึงเปเป้เนี่ย ผมก็ได้เป็นเหรียญ BGB มาเนาะนะครับ ในการ stake อ่ะก็ได้เกือบทุก 3 วันเลยนะครับ ก็ถือว่าโหเป็นอะไรที่คุ้มค่าแล้วก็เยอะมากๆนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ คิดว่ากระดานอื่นน่ะน่าจะมีไอ้ระบบ saving กับ staking ที่แตกต่างกันนะครับ Bitget ก็จะเป็นหนึ่งทางเลือก 5-8% ต่อวันนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ รวมถึงผมมีกระดาน OKX นะครับ ผมแนะนำเลยว่า ให้รีบเก็บนะครับ โดยเฉพาะเหรียญกลุ่มของ BRC 20 ที่เราจะมาแนะนำในคลิปวันนี้นะครับ คือ BRC 20 เนี่ยมันก็เป็นเหรียญมีมในเครือของ Bitcoin นะครับ อันเนี้ยกระดาน OKX จะมีใน เว็บ 3 นะครับ มีใน Centralized Exchange อ่ะ ครบนะครับ ทุกเหรียญ แต่ขั้นตอนการซื้ออ่ะมันอาจจะดูยากไปหน่อยสำหรับมือใหม่นะครับ แต่เข้ามาคุยกันในกลุ่มได้ ผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้เหมือนกัน โอเค เรามาถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ เรื่องของ BRC 20 เนี่ย หลายคนก็ถามว่าควรจะเก็บตัวไหนดีนะครับ เพราะว่าเรามีโจทย์อยู่แล้วว่าเหรียญมีบางกลุ่มเนี่ย มันจะมาเดือนนั้นเดือนนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วหลายคนก็บอกเอ้ย มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เก็บเหรียญต้นน้ำเนี่ยนะครับ ที่เป็นเหรียญตามจำนวนของปี นะครับ ปีหนึ่งมันก็จะขึ้น1ครั้งนะครับ เป็นรอบใหญ่ๆของเขานะครับ แต่มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับ คือเหรียญต้นน้ำที่ เป็นกลุ่มนะครับ ที่เพิ่งเข้ากระดานใหม่ๆ สดๆร้อนๆนะครับ โดยเฉพาะ Bitmart Bitget เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะไประเบิดตอน Bitget แล้วก็หายจ่อมไปเลยนะครับ ก็มีเหมือนกัน ก็เป็นอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเก็บมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ได้ รับทรัพย์รับเงินรับทองไปเยอะเหมือนกัน แต่อย่าโลภนะครับผมบอกประมาณนั้น นะ อันนี้คือกลุ่มที่2 กลุ่มที่3เนี่ยน่าสนใจมากที่สุดคือ กลุ่มของ เหรียญต้นน้ำของ BRC 20 หรือเหรียญมีม หรือเหรียญให้ผลตอบแทนสูงนะครับ ดังนั้นผมจะจัดกลุ่มนะ พวกนี้เป็น2ประเภทด้วยกันนะครับ คือ1คือเป็นอุปทานแบบเหรียญมีมเลยนะครับ คืออุปทานน่ะหลักล้านล้านไป อันนี้ผมโอเคอ่ะแสนล้านโอเคนะครับ ยังถือว่าเป็นมีมที่ ปั่นแบบมีมได้อยู่นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มของอุปทานแบบหลัก10ล้าน หลักแสน หลักล้านนะครับ คือหลักที่เท่ากับ BTC อ่ะ นะครับ BC มี21ล้านล้านใช่ไหม21ล้านนะครับ ขอโทษด้วย21ล้านนะครับ หลักอ่ะควรจะมีอยู่10ล้าน อันเนี้ยควรจะซื้อ นะครับ แต่อาจจะต้องใช้เงินเยอะหน่อยหลักหมื่น แต่คุ้มนะครับ ในเรื่องของเพดานการไปของราคา นะ ไอ้กลุ่มที่ไม่ค่อยสนใจเนี่ยคือพวกร้อยล้านพันล้านนะครับ หมื่นล้าน ยิ่งหมื่นล้านเนี่ยไม่น่าสนใจเลยนะครับ ก็จะเหมือนพวก ADA เหมือน XRP อะไรอย่างเงี้ย เราไปฝืดกันที่1ดอลลาร์นะครับ อันเนี้ย กลุ่มของผมเนี่ย ก็จะไม่เก็บพวกนี้นะครับ อย่าง ADA เนี่ย นะครับ ถามว่าเก็บไหม เก็บนะ แต่ว่าไม่ใช่พอร์ตใหญ่ นะครับ หลังจากปี 2021 เราก็ไม่ใช่พอร์ตใหญ่ ก็มาจัดกันอีกทีว่าจะเก็บแบบไหนตาม กำลังที่มีนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้เราก็เห็นแล้วว่า ทุกอย่างมันมาแล้ว นะครับ ตลาดมันก็กำลังจะมาด้วย นะครับ ฉะนั้น เราก็เห็นนะครับว่า Bitcoin Spot ETF มาเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเหรียญในเทรนของ BRC 20 นะครับ เพราะว่ากลุ่มคนที่เล่น BTC เนี่ย มันก็จะมีบางกลุ่มที่ชอบเหรียญนี้ นะครับ เราก็เป็นกลุ่มใหญ่พวกจีน กลุ่มคนจีนเนี่ยชอบมากนะครับ แต่คนที่เป็นสายแบบว่าเลือดอเมริกันแบบปุดๆ ก็อาจจะไม่ได้ชอบอะไรเท่าไหร่ บอกว่าผมไม่ได้ qualify ผมไม่ได้ชอบอะไรเหรียญกลุ่มพวกนี้เยอะแยะมากมายมหาศาลนะ ผมไปเก็บเหรียญอื่นก่อน อันนั้นก็เป็นความเห็น ส่วนตัวของคุณนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมพูดแหละ นะครับ เรามีบทเรียนอย่างออดิ นะครับ จาก1หรือ2ดอลลาร์ตอนนี้มา70ดอลลาร์แล้ว ผ่านเวลาไปแค่3เดือนเท่านั้นเองนะครับ กลุ่มแบบนี้ก็ควรเก็บนะครับ ก็จะมีเหรียญ BTCS นะครับ ก็คือ BTC แล้วก็เติมด้วย S เหรียญกลุ่มนี้ คือน่าเก็บมากๆเลย นะครับ จริงๆ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ไปแบบแสนดอลลาร์200,000 300,000ดอลลาร์ แต่ถ้า กรณีที่ มันไปสัก เกือบหมื่นดอลลาร์เนี่ย ผมว่า the best of the best นะครับ แต่ว่าเรื่องของอุปทานมันมาแบบ mass stream นะ มันไม่ได้มาแบบ BTC อ่ะที่ ค่อยๆขุดค่อยๆขุดเราได้จำนวนตามระยะเวลาใช่ไหมนะครับ ก็อาจจะมีข้อได้ข้อเสียต่างกัน กับเหรียญมีมนะครับ อย่างเช่นพวก ซาโตชิ นะครับ ที่เข้ากระดาน Binance แล้วนะครับ เหรียญอย่างที่เป็น พวก หลายตัวเลยนะครับ ที่ อย่างแรดใช่ไหมนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ ก็อุปทานใกล้กันนะครับ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจซาโตชิมากกว่า โดยรวมนะครับ เพราะว่าซาโตชิเนี่ย เขาจะเอาเป็นเรื่องของเว็บ3นะครับ แล้วก็เป็นระบบ Payment นะครับ อาจจะเอามาแทน Bitcoin ในบาง section นะครับ ในการจ่ายอ่ะ สมมุติว่า Bitcoin เป็นเหมือนเงิน 1,000 บาทใช่ไหม นะครับ ไอเหรียญซาโตชิก็อาจจะเป็น 50 สตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตัวเลือกหนึ่ง ก็อีกหน่อยเนี่ย ราคาจะถามมันถึง1ดอลลาร์เร็วไหมไม่เร็วหรอกนะครับ เพราะว่าอุปทานมีต้อง 2,000 ล้านล้าน นะครับ เยอะมากๆ เยอะกว่าชิบะอีกนะครับ การจะไปได้ 0.4 ตัวก็หืดขึ้นคอแล้ว นะครับ แต่ว่า ถ้าระบบไอ้ Lightning Network เนี่ยมันเสร็จ แล้วก็ทำให้มัน complete ขึ้นมาจริงๆเนี่ย อันนี้น่าสนใจนะครับว่า ถ้าระบบเนี้ย ทำขึ้นมาเสร็จจริงๆก็เหมือนกับ Bitcoin มีธนาคารบริการธนาคารของตัวเองคล้ายๆกับ Ethereum กับ Solana นะครับหรือว่า BNB วันนี้น่าสนใจมากๆนะครับก็เครือข่ายนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับดังนั้น แต่ก็ต้องเข้าใจแหละนะครับว่าระบบ Lightning Network เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ในฝั่งของอเมริกาอย่างได้เร็วนะครับอาจจะไปพวกตลาดเอเชียดูไบ ตลาดแอฟริกาอะไรก่อนนะครับแล้วก็รัสเซียอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะพอเป็นไปได้นะก็ข้อมูลเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย ผมก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเรื่องของ SAT หรือ Satoshi เรื่องของเหรียญในเครือของ BRC 20 นะครับดังนั้นผมก็แนะนำว่าลองเก็บกระดาน OKX แล้วกันนะครับ ก็เข้าไปใช้บริการนะครับก็ได้นะครับใครมีแล้วก็ฝากเพิ่มแล้วก็เข้าไปซื้อในเว็บ3หรือ Wallet นะครับอันเนี้ยก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าในตัวของ Centralized Exchange มัน ก็ยังไม่ค่อยมีเหรียญต้นน้ำนะครับตอนช่วงนี้เขาก็แข่งกันนะครับโอเคเขาก็เป็นกลุ่มที่เล่นเหรียญคนจีนนะครับฉะนั้นพอจะซื้อจะขายอะไรพวกนี้ มันจะง่ายนะครับเพราะว่าบางที เว็บ3ของ Binance กับของ Bitget ก็ราคาก็ไม่เท่ากันเลยนะครับเพราะมันเป็นเหรียญต้นน้ำนี่ใช่ไหมนะครับเพราะว่าโอเคมันเป็นกลุ่มตลาดจีนนะครับแล้วก็ศูนย์กลางการซื้อไอ้พวกสายของ BRC มันเป็นของจีนนะครับดังนั้นการเทียบ ไอ้เรื่องของกราฟอะไรพวกนี้มันจะ best of the best กว่านะครับเอะแหละข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทาง ที่ติดตามกันนะครับในเรื่องของ BRC 20นะครับเรามีกลุ่มนี้โดยเฉพาะหรือ Mission New Moon VIP เราจะทิ้งลิงก์อันนี้เอาไว้ให้หรือกลุ่มของกระดาน OKX อยากถามอะไรอยากจะทำขั้นตอนอะไร เข้ามาคุยด้วยกันนะครับเพราะว่ากระดาน OKX อีกหน่อยเนี่ย ก็น่าจะเป็นคู่แข่งกับ Binance ก็การใช้บริการเผื่อ Binance ขัดข้องอะไรก็สามารถที่จะมาใช้ในบนกระดานนี้ได้นะครับก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามชมด้วยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็หวังว่า BRC 20 นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้